เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันในการทำแบบฝึกหัดเล่มที่ 4 นะครับ วันนี้เราก็จะไปทำต่อกันในหน้าที่ 5 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในการฝึกฝนการใช้ลูกคิดนะครับ เปิดมาหน้าที่ 5 ได้เลยนะครับ หน้าที่ 5 นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ในหน้าที่ 4 เราก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการ ขีดถูกนะครับ ก็คือดีด10 ครั้งแล้วขีดถูก 1 ครั้งนะครับ ข้อแรกจะขออนุญาตทำ3 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วข้อแต่ละข้อที่เหลือก็จะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่เวลาที่เด็กๆไปทำเองเนี่ยต้องทำข้อหนึ่งให้ครบ 9 ครั้งนะครับ มาดูโจทย์กันนะครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า 11 บวก 67 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นับ 1 รูด 1 ทีนับ 1 นะครับ เริ่ม 10 ครั้งนะครับ 11 บวก 67 1 11 บวก 67 2 11 บวก 67 3 11 บวก 67 4 11 บวก 67 5 11 บวก 67 6 11 บวก 67 7 11 บวก 67 8 11 บวก 67 9 11 บวก 67 10 ครบ 10 ครั้ง ขีดถูก 1 ครั้งนะครับ ว่าเราทำไปแล้ว 1 รอบนะครับ รอบที่ 2 นะครับทำเหมือนเดิมนับ 10 ครั้งนะครับ 11 บวก 67 1 11 บวก 67 2 11 บวก 67 3 11 บวก 67 4 11 บวก 67 5 11 บวก 67 6 11 บวก 67 7 11 บวก 67 8 11 บวก 67 9 11 บวก 67 10 จะได้เป็นทั้งหมด 2 ครั้งแล้วนะครับ ข้อแรกนะครับผมจะทำให้ดูแค่ 3 ครั้งนะครับ ส่วนข้ออื่นผมจะทำให้ดูอย่างละ ข้อละครั้งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ครั้งที่ 3 11 บวก 67 1 11 บวก 67 2 11 บวก 67 3 11 บวก 67 4 11 บวก 67 5 11 บวก 67 6 11 บวก 67 6 11 บวก 67 7 11 บวก 67 8 11 บวก 67 9 11 บวก 67 10 คิดถูก นะครับ เด็กๆอย่าลืมทำให้ครบ 9 ครั้งนะครับมา ดูข้อที่ 2 กันบ้างนะครับ ข้อที่ 2 ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ 22 บวกด้วย 65 นะครับ รูดนับ 1 22บวก65 1 22บวก65 2 22บวก65 3 22บวก65 4 22บวก65 5 22บวก65 6 22บวก65 7 22บวก65 8 22บวก65 9 22บวก65 10คิดถูกนะครับข้อที่ 3 ต่อเลยนะครับ33บวก66นะครับ1 33บวก66 2 33บวก66 3 33บวก66 4 33บวก66 5 33บวก66 6 33บวก67 6 66 7 33บวก66 7 33บวก66 8 33บวก68 66 9 33บวก66 10นะครับคิดถูก ข้อที่ 4 นะครับ11บวก78นะครับ11บวก70แล้วก็บวก8นะครับ1 11บวก70 8 2 11บวก78 3 11บวก78 4 11บวก78 5 11บวก78 6 11บวก78 7 11บวก78 8 11บวก78 9 11บวก78 10คิดถูก ข้อที่ 5 นะครับ22บวก76 1 22บวก76 2 22บวก76 3 22บวก76 4 22บวก76 5 22บวก76 6 22บวก77บวก76 7 22บวก76 8 22บวก76 9 22บวก76 10คิดถูกนะครับ เอาต่อไปนะครับ11บวกด้วย85นะครับ80แล้วก็5 1 11 85 2 11บวก85 3 11บวก85 4 11บวก85 5 11บวก85 6 11บวก85 7 11บวก85 8 11บวก85 9 11บวก85 10คิดถูก ข้อต่อไปครับ 77ลบ62นะครับ 1 77ลบ62 2 77ลบ62 3 77ลบ62 4 77ลบ62 5 77ลบ62 6 7 77ลบ62 8 77ลบ62 9 77ลบ62 10 10 ครั้งขีดถูกนะครับ ข้อต่อไปนะครับ88ลบ67นะครับ88ลบ60แล้วก็ลบ7นะครับ1 88ลบ67มาใหม่นะครับ88ลบ67 2 88ลบ67 3 88ลบ67 4 88ลบ67 5 88ลบ67 6 88ลบ67 8 88ลบ67 9 88ลบ67 10คิดถูก เอาข้อต่อไปนะครับ99ลบ68 99ลบ68 1 99ลบ68 2 99ลบ68 3 99ลบ68 4 99ลบ68 5 99ลบ68 6 99ลบ68 7 99ลบ68 8 99ลบ68 9 99ลบ68 10ขีดถูกครับ ข้อที่10นะครับ88ลบ76นะครับ88ลบ76 1 88ลบ76 2 88ลบ76 88ลบ76 3 88ลบ76 4 88ลบ76 6 5 88ลบ76 6 88ลบ77 86 7 88ลบ76 8 88ลบ76ไม่88ลบ76 9 88ลบ76 10นะครับสับสนนิดนึงนะครับเพราะตัวเลขมันเยอะนะครับมันพูดเยอะๆมันก็จะแบบนี่ติดๆบ้างนะครับ อีก2ข้อนะครับ99ลบ78นะครับ99ลบ78 1 99ลบ78 2 99ลบ78 3 99 ลบ78 4 99ลบ78 5 99ลบ78 6 99ลบ78 7 99ลบ78 8 99ลบ78 9 99ลบ78 10ขีดถูก ข้อสุดท้ายนะครับ 99ลบ86นะครับ99ลบ86 1 99ลบ86 2 99ลบ86 3 99ลบ86 4 99ลบ86 5 99ลบ86 6 99 86 7 99ลบ86 8 99ลบ86 9 99ลบ86 10ครบ10นะครับ อาจจะมีผมอาจจะนับสับสนบ้างหรืออาจจะพลาดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มัน นะครับพูดเยอะๆมันก็สับสนได้บ้างนะครับโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือทำโดยการนับ10ครั้งไปเลยนะครับ ดีดให้ครบ10ครั้งต่อ1ข้อนะครับแล้วก็ติ๊กถูก1ทีนะครับ1ข้อก็ทำให้ครบ9ครั้งนะครับส่วนวันนี้ผมเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็ทำแค่ข้อละ1ครั้งนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีนึงในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ